สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามา รับชมนะครับหรือจะมาเล่าให้ฟังสำหรับท่านที่ทำการตลาดออนไลน์ของสามเกลอเวิลด์แพลนท์หรือคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์นะครับ เรื่องของการทำตลาด YouTube ที่จะทำให้ YouTube ของเราเนี่ยติดหน้าแรกของ YouTube เลยนะด้วยการฝัง keyword หรือติด tag ลงไปใน YouTube นะวิธีการก็มีวิธีการง่ายๆถ้าหากว่าเราเป็นเจ้าของช่องเราก็สามารถดูได้ง่ายแต่ก่อนอื่นเรามาดูตัวเลขนะครับตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้นะครับดูที่ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันคลิปนี้วิธีฟื้นฟูสวนทุเรียนที่เคยตายหมดนะก็จะเห็นว่ามีตัวเลข 32 VPH นะครับ คลิปข้างบนมี 21 VPH หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า VPH นี่คืออะไรย่อมาจากอะไรนะครับก็ย่อมาจากคำว่า View per hour View per hour ก็คือมีผู้รับชมเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ32 คนหรือชั่วโมงละ 32 คนมีผู้รับชมอย่างแน่นอนนั่นหมายความว่าคลิปของเราก็จะได้รับ การส่งไปให้กับลูกค้าของเราได้ เขาก็มีโอกาสที่จะขายสินค้าได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนี้เรามาดูวิธีการนะครับวิธีการที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าคลิปนี้ใส่ keyword หรือใส่ tag อะไรบ้างถ้าเราเป็นเจ้า
As a small business owner,
ของช่อง เราจะเจอนะครับนี่คำว่าแก้ไขวิดีโอเราก็คลิกไปที่ตรงนี้เลยนะครับ แก้ไขวิดีโอจากนั้นก็จะนำเราไปสู่นะครับข้อมูลในการ ดู ว่าวันที่เราอัปโหลดนั้นเราได้ใส่ข้อมูลอะไรลงไปบ้างก็เลื่อนลงไปนะครับก็จะมีปกช่อง ปกคลิปนะครับก็จะมีกลุ่มของ playlist นะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เห็นด้านล่างให้คลิกคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับกดแสดงเพิ่มเติมแล้วเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นแท็ก คลิปนี้ใส่แท็กอะไรบ้างนะแท็กที่เราใส่ก็จะมีสามเกลอเวิลด์แพลนท์คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนไคโตซาน เนี่ยก็ใส่เข้าไปเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเราเกี่ยวข้องกับสามเกลอ เวิลด์แพลนท์หรือคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ในส่วนของด้านล่างนี้ก็จะเป็น keyword ที่ทางแพลตฟอร์มเขาแนะนำให้เราบวกเพิ่มนะเช่นปุ๋ยเวิลด์คลาสเนี่ยเราก็สามารถ กดบวกตรงนี้เขาก็จะมาขึ้นด้านบนให้ปุ๋ยเวิลด์คลาสนะครับเกษตรอินทรีย์แล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะเมื่อมีการ search หรือค้นหา นะครับค้นหาตาม keyword นี้ก็จะเจอคลิปของเราอยู่ในลำดับที่นี่ ใน keyword 3เกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยอยู่ในลำดับที่39นะครับ 39.4 แต่ถามว่ามีโอกาสที่อยู่ในลำดับบนไหมมีนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการนะครับวิธีการ เช็คดูว่า คลิปของเราอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่เราไปดูที่หน้าแรกนะครับโดยไปที่ช่องของเราก่อน จากนั้นเราก็มาที่หน้าแรกนะ หน้าแรกอยู่ตรงนี้ซ้ายมือนะครับหน้าแรกนะจากนั้นเขาก็จะขึ้นมานะครับช่องสำหรับ search นะครับเรา search คำว่า คู่หูมหัศจรรย์นะ search เข้าไปเลยนะครับคู่หูมหัศจรรย์ เจออะไรบ้างนี่ก็จะเจอคลิปของผู้ที่อัปโหลดไว้ หรือคลิปผู้ที่ลงเป็นคนแรกๆนะเจอคนแรกๆนี่ เจอคู่หูมหัศจรรย์นะครับ หลังจากนั้นเจอ นี่ก็จะเจอคลิปของเราเลยนะก็ขึ้นติดอันดับอยู่เช่นเดียวกันถ้าเราใส่ keyword ที่ตรงกับ สิ่งที่เขาค้นหานะครับเนี่ยก็จะเจอของคู่แข่งหรือของเพื่อนของเราหรือแม้กระทั่งช่องของเราเองก็จะเจออยู่ในลำดับที่ เป็นลำดับต้นๆหรือลำดับที่อยู่ 20-30 ก็แล้วแต่แต่ถ้าหากว่าเราใส่ keyword หรือใส่แท็กที่ตรงกับคำค้นหา คลิปของเราก็อยู่ในลำดับต้นๆเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นช่องของเราเองนะครับอันนี้เป็นช่องของบริษัทนะอันนี้ก็ของบริษัทนะเพราะฉะนั้นช่องของเราก็จะอยู่ในลำดับล่างๆเพราะบริษัทเป็นช่องที่อัปโหลดเป็นครั้งแรกก็จะขึ้นก่อนเป็นปกติตามลำดับนะครับแล้วก็จะขึ้นตามลำดับของส่วนที่ใส่แท็ก หรือลำดับของ เจ้าของช่องที่ อัปโหลดนะตามลำดับวันเวลาที่อัปโหลดขึ้นไปใครอัปโหลดก่อนก็มีโอกาสที่จะติด ลำดับขึ้นไปก่อนใครอัปโหลดที่หลังถ้าใส่แท็กมากพอก็จะติดลำดับขึ้นไปเช่นนี่เหมือนกันนี่ก็มี 4 VPH นะครับก็ยังมีคนดูนะครับนี่คือช่องของเรานะครับช่องของเราเพราะฉะนั้นการใส่แท็กก็ใส่ง่ายๆนะครับเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนึงนะทบทวนอีกทีนึงว่าเราจะใส่แท็กตรงไหนนะครับแต่วิธีการใส่แท็ก เดี๋ยวเราไปดูช่องของเรานะครับ ช่องของเราอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ช่องนี้เลยนะครับ โอเครอสักครู่หนึ่งนะครับช่องของเราแล้วก็ไปดูที่แต่ละคลิปแล้วกันดูคลิปไหนดีเอาคลิปนี้นะครับคลิปนี้แล้ว
2 ปีเราก็ไปใช้พร้อมกัน
เรา เป็นเจ้าของคลิปเราจะสามารถแก้ไข วิดีโอได้คลิกเข้าไปที่แก้ไขแล้วเลื่อนนะครับจะเรียกว่าเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงก็ได้นะครับเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงก็ได้นะอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆถ้าไม่เจอให้กดคำว่าแสดงเพิ่มเติมแล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะไปดูด้านล่างนี่ keyword ที่จะต้องใส่ keyword หรือแท็กที่เราจะต้องใส่ ให้เราใส่ตรงช่องคำว่าแท็กตรงนี้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะนี่ครับก็จะเห็น ถ้าเป็นแท็กคำว่าใส่ปุ๋ยหลังเก็บเกี่ยวทุเรียนก็อยู่ในลำดับที่94นะอยู่เป็นสามเกลอในลำดับที่39เพราะนั้นคลิปของเราอัปโหลดทีหลังเขาก็มีโอกาสอยู่ในลำดับที่ ที่สูงนะครับที่สูงหน้าแรกแต่เราก็สามารถใส่แท็กใส่ keyword ที่ให้ติดลำดับบนได้นะครับตัวเนี้ย ทางแพลตฟอร์มแนะนำให้เราเพิ่มแล้วก็บวกเพิ่มก็มาโชว์ที่นี่นะครับเพื่อที่ให้คลิปของเราเนี่ย เลื่อนอันดับขึ้นมานะครับเลื่อนอันดับขึ้นมาได้ในอนาคตนะในช่วงนี้เดี๋ยวเราดูซิหลัก 90 หลัก 80 หลัก 30 ทั้งนั้นเลยเมื่อเรามีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับคลิปของเราก็จะอยู่ด้านบนหน้าแรกของแพลตฟอร์ม YouTube ได้อย่างง่ายๆก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับเท่านี้เราก็จะได้อันดับหนึ่งนะครับในหน้าแรกของ YouTube อย่างแน่นอนนะทำอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นมาแน่นอนนะก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้า อยากรู้เรื่องราว ต่างๆเกี่ยวกับการทำ SEO YouTube เดี๋ยวผมจะอัปโหลดไปเรื่อยๆกดติดตามเอาไว้นะครับแล้วพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับขอบคุณที่ติดตามกันครับผม